สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกีทุกคนเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลันทีวีค่ะ วันนี้พี่บุ้งกีดีใจมากๆเลยนะ คลิปอีกช่องพี่บุ้งกีได้ป้ายเหลืองแล้ว ตอนแรกโอ้ไม่ใช่สิ ติดเขียวแล้ว ตอนแรกติดเหลืองนานมากๆเลย ติดเหลืองได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วมั้ง เพิ่งจะปลดเขียวให้พี่เมื่อคืนนี้ ก็เลย on air ให้น้องๆดูเมื่อเย็นเมื่อวานนี้นี่เอง สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปใหม่ของพี่บุ้งกีอย่าลืมไปชมกันนะคะ คลิปคุณแม่วัยใส อี พี แปด มาแล้วนะ แต่ส่วนของคลิปทางช่องนี้เราก็ยังอยู่กับคลิปรีวิวสิ่งก่อสร้างจากน้องๆทางบ้านนั่นเองค่ะ แล้วก็ผลงานชิ้นแรกของวันนี้เป็น ไอ ดี ของน้องไอซ์ค่ะ น้องไอซ์ค่ะ ไอ ดี ของคนอื่นนะ หลายๆคนได้ฟังคลิปพี่บุ้งกี่หรือเปล่าเนี่ย พี่บุ้งกี่รับรีวิวเฉพาะสิ่งก่อสร้างที่น้องๆทำขึ้นมาเองเท่านั้นนะคะ ห้ามไปเอาคนอื่น ไอ ดี ของคนอื่นมาเด็ดขาดนะคะทุกคน ยังไงก็สร้างเองนะ พี่บุ้งกี่รีวิวครบทุกคนอยู่แล้วค่ะ และสำหรับผลงานชิ้นนี้บ้านสีม่วงขาวก็เป็นผลงานของคนอินโดอีกแล้วนะคะ คนอินโดเขาสร้างเก่งจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็เล่นเกมนี้เยอะมากๆเลยด้วย แต่ก็สู้ผลงานของน้องๆทางช่องพี่บุ้งกี่ไม่ได้เนาะทำเก่งกันทุกคนเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ผลงานชิ้นแรกของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ และผลงานชิ้นแรกของวันนี้นะคะ เป็นผลงานคาเฟ่ของน้องออมแอมค่ะ พี่บุ้งกี่ประทับใจมากเลยนะคะ ไอ ดี นี้ ผลงานชิ้นนี้ของน้องออมแอมสวยมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่บุ้งกี่จะพาทัวร์ภายในร้านนะคะ น้องออมแอมจัดวางไอเทมได้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ทุกอย่างลงตัวไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำพุอยู่หน้าร้านด้วยนะคะเนี่ย เป็นร้านที่สวยมากๆเลย ส่วนภายในร้านค่ะก็จัดสวยไม่แพ้ข้างนอกร้านเลยนะคะ ดูสิคะทุกคน มีของกินเพียบเลยนะ เป็นไง ไอ ดี แรกของพี่บุ้งกี ไอ ดี นี้ก็ตั้งอยู่แถวๆโรงซ่อมรถนะคะ เป็นโรงซ่อมรถหรือเปล่า เป็นร้านซ่อมรถเนาะ <laughs> พี่บุ้งกีเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ทำคลิปเยอะเหมือนพี่บุ้งกีจะเบลอๆนะเนี่ย ทางนี้ก็มีมุมเล่นดนตรีด้วยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นชั้นสองของร้านนะ เป็นที่นั่งอยู่ตรงระเบียงนั่นเองค่ะ เป็นไงร้านนั่งชิลของน้องอ๋อมแอมน่ามาเที่ยวกันไหมคะทุกคน สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะมาเที่ยวร้านนั่งชิลของน้องอ๋อมแอม ไอ ดี ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ รับรองว่าถ้ามาไม่ผิดหวังแน่ๆ พี่บุ้งกี่การันตีความสวยของร้านเลยค่ะ มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สองของวันนี้ค่ะ เป็นผลงานของน้องออนนี่นะคะ น้องออนนี่ก็ได้ทำการรีโนเวทบ้านหลังนี้เลยค่ะ บ้านยอดฮิตนั่นเองเนาะ แล้วก็ได้สร้างเป็นหลังสีม่วงด้วยนะ ม่วงใช่ไหม ม่วงหรือชมพูเอ่ย ตาพี่บุ้งกีเริ่มไปแล้วนะคะเนี่ยไม่ได้ใส่แว่นตาด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆบ้านกันเลยนะคะ มีที่นั่งเล่นตรงสระว่ายน้ำด้วยนะ น่ารักมากๆเลย ส่วนในบ้านนี่เลยค่ะ มีกรอบรูปเป็นรูปดอกไม้ด้วยนะ เข้าใจทำนะคะน้องออนนี่ ทางนี้ก็เป็นที่นั่งดูทีวีค่ะ พี่บุ้งกี่ชอบมุมนี้จังเลยค่ะทุกคนใต้บันไดน้องออนนี่ตกแต่งได้สวยมากๆ ส่วนทางด้านนี้ค่ะเป็นก็เป็นห้องนั่งดูทีวีที่ชมวิวด้านนอกได้ด้วยนะ ทางนี้เป็นห้องครัวค่ะ มุมโปรดพี่บุ้งกีอีกแล้ว แล้วก็ของเต็มตู้เย็นเลย มีสองประตูด้วยนะคะ ตู้เย็นนี่เอาใจพี่บุ้งกีสุดๆเลยนะคะ น้องออนนี่น่ารักที่สุดเลยค่ะ ทางด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำค่ะทุกคน สำหรับน้องๆคนไหนที่สร้างบ้านไม่เป็น พี่บุ้งกีแนะนำเลยนะบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเปล่านะคะ เรามาหัดทำหัดสร้างกันตรงนี้ได้นะคะทุกคน รับรองน้องๆพี่บุ้งกีเนี่ยเก่งกันทุกคนเลย พี่บุ้งกีเชื่อนะ ว่าน้องต้องทำออกมาได้ดูดีมากๆแน่ๆ ส่วนทางนี้ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองของบ้านแล้วนะคะทุกคน เป็นไง น้องออนนี่ทำเป็นเตียงสองชั้นด้วยนะ อุ้ยเก่งมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็มีน้ำพุด้วยนะ ผลงานชิ้นนี้สุดยอดไปเลยค่ะน้องออนนี่ นี่เลยค่ะ ไอ ดี ใครกำลังรอก็ตามนี้เลยนะคะทุกคน มาต่อกันที่ผลงานชิ้นที่สามของวันนี้นะคะ เป็นผลงานของน้องฟ้าค่ะ น้องฟ้าสร้างบ้านเองด้วยนะคะ ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานที่สวยมากๆเลยนะ สวยยังไงรู้ไหม น้องฟ้าเก่งมากๆเลยนะทุกคน บ้านไม่มีเสาด้วยแหละ เป็นไงล่ะ พี่บุ้งกีหยอกๆนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่บุ้งกีจะพาไปดูภายในบ้านกันเลยดีกว่าเนาะ เฮ้ย อย่าว่าไปนะ ภายในบ้านนี่สวยไม่แพ้ข้างนอกเลยนะคะทุกคน เป็นไงการตกแต่งของน้อง ดูดีนะเนี่ย พี่บุ้งกีชอบนะ ทำได้แค่นี้ก็เก่งมากๆเลยค่ะน้องฟ้า ส่วนมุมทางนี้ค่ะ มุมห้องครัวนี้ก็จัดออกมาได้สวยมากๆเลย เป็นไงล่ะแฟนคลับใหม่ของพี่บุ้งกีเนี่ยของเต็มตู้เย็นด้วยนะคะทุกคน ส่วนทางนี้ค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็น่าจะเป็นห้องน้ำนะ เห็นไหม ห้องน้ำยังสวยเลยอ่ะ โอเค สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะมาชมบ้านของน้องฟ้า ไอ ดี ขึ้นตามนี้เลยนะคะ มาต่อกันที่ผลงานชิ้นสุดท้ายของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เป็นผลงานของน้องแพรวนะคะ ดูจากชื่อร้านยูมาร์ทใช่ไหมทุกคน แอดแพรวนั่นเองค่ะมาค่ะ เดี๋ยวพี่บุ้งกี่จะพาไปดูภายในร้านนะคะ ว่าน้องภายในร้านของน้องแพรวมีอะไรบ้าง ขายอะไรเอ่ย ขายอะไร ขายอาหารใช่ไหม แล้วก็มีโต๊ะคอมพิวเตอร์หรือเปล่า แต่ไม่มีเก้าอี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สรุปน้องแพรวทำร้านอะไรให้พี่บุ้งกีรีวิวเนี่ย งงๆ แต่ก็ดีนะ ยังมีตู้เย็น มีของแช่ในตู้เย็นด้วยนะ เนี่ย เอาหม้อแกงเข้าไปไว้ในตู้เย็นด้วย เดี๋ยวตู้เย็นเสียนะน้องแพรว ทางด้านนี้ก็น่าจะเป็นอาหารค่ะ ของโปรดพี่บุ้งกี สงสัยทำร้านยูมาร์ทไว้ให้พี่บุ้งกีคนเดียวมั้งเนี่ยใช่ไหมคะน้องแพรว <laughs> โอเคค่ะทุกคนวันนี้ไอดีก็หมดแค่นี้แล้วนะ อย่าลืมนะ อย่าลืมไปดูคุณแม่วัยใส อี พี แปดด้วยนะคะ พี่บุ้งกีฝากด้วยนะ ยังไงใครไปก็รายงานตัวด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย